Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อระบายน้ำถึงต้องกลม Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่ ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่ ทำไมพริกไทยทำให้จามรู้หรือไม่ ทำไมใบไม้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Did You Know Show นะครับรายการที่รวมเอาเรื่องราววิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันมาทำให้ง่ายและก็มีสาระกับผมไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทนะครับวันนี้แน่นอนครับรายการเรามีปัญหาที่เชื่อว่าค้างคาใจคุณผู้ชมหลายข้อเลยครับพี่นาพี่นิ่มพี่จ้อมีคำตอบเตรียมมาให้คุณผู้ชมแล้วไปดูกันครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับไปที่ Nature and Engineering นะครับคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมพี่จ้อกับพี่นาเนี่ยไม่รู้ขับรถไปไหนแต่ว่าใช้แผนที่ที่ทางพี่นิ่มวาดมาให้ไม่ได้เรื่องเลยครับหลงทางครับก็เลยต้องไปพึ่ง GPS แทนคำถามก็คือแล้ว GPS เนี่ยทำงานยังไงรู้พิกัดว่าเราอยู่ตรงไหนได้อย่างไรช่วงที่2ครับคนที่ชอบรับประทานน้ำผึ้งพอซื้อมาเก็บไว้นานเข้าเปลี่ยนสีครับสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะมันเน่าหรือเปล่าต้องเอาไปทิ้งหรือว่ายังเก็บไว้รับประทานต่อได้เดี๋ยวพี่นิ่มจะมาเฉลยเรื่องนี้นะครับส่วนช่วงสุดท้ายครับพี่นาไปเยี่ยมเพื่อนคุณผู้ชมครับไปนานๆจะไปเจอเพื่อนทีปรากฏว่าเจ้าสี่ขาสองตัวไปทีไรออกมาต้อนรับคุ้นเคยจำพี่นาได้ตลอดเลยครับคำถามก็คือพวกมันจำพี่นาได้อย่างไร เอ๊ะสุนัขมีเทคนิคการจำยังไงเดี๋ยวพี่นาจะมาเฉลยเรื่องนี้นะครับติดตามกันกับ Did You Know Show วันนี้ครับ คุณผู้ชมเคยไหมครับขับรถทีไรหลงทางทุกทีพี่จ้อกับพี่นาเป็นแบบนั้นเลยครับขนาดขับอยู่ในกรุงเทพก็หลงทางนะครับก็ต้องพึ่งตัวช่วยคือ GPS ใช่ไหมครับแล้ว GPS ทำงานอย่างไรวันนี้พี่จ้อมีคำตอบเรื่องนี้ไปชมกันครับ
ผมว่าซ้ายมากกว่ามั้งที่พี่เขียนนะฮะพี่ โหพี่เลิกใช้วิธีโบราณแบบนี้ได้ไหมเนี่ยจดมาแบบนี้ผิดถูกก็ไม่รู้
ก็นี่มันเขาให้มาพี่ก็
พี่เห็นนี่ไหม เครื่อง GPS ตัวช่วยเยอะแยะไปหมดเลยนะเห็นเครื่องเล็กแค่นี้
เออพี่เห็นคนใช้เยอะเหมือนกันน่ะแล้วมันรู้ได้ไงว่าเราจะต้องไปทางไหนอะมันรู้ได้ไง
นี่ไงถึงต้องมีรายการเราไงเพราะรายการเราคือ Did you know
เอาขวาขวา
เบรกก่อน เพราะนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ ตอน GPS พอดีเลย
แผนที่ไม่ต้องใช้แล้วเหรอ
ไม่ต้องใช้เลยเบรกดูก่อนแล้วอาจจะขยำทิ้งก็ได้ เชื่อผมสิ
ท่านผู้ชมเคยขับรถไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แล้วหลงทางหรือหาทางออกไม่เจอไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเรามีเจ้าเครื่อง GPS เป็นตัวช่วย GPS คืออะไร และมันทำงานกันยังไงครับ GPS คือระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก หรือ Global Positioning System โดยอาศัยการคำนวณจากความถี่สัญญาณนาฬิกาที่ส่งมาจากดาวเทียม ซึ่งโคจรรอบโลก การทำงานของ GPS นั้นไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับ เครื่องรับสัญญาณ GPS จะรับสัญญาณจากดาวเทียมอย่างน้อย 3 ใน 31 ดวง ที่ปรากฏอยู่ในซีกใดซีกหนึ่งของโลกพร้อมๆกัน จากนั้นดาวเทียมทั้ง 3 ดวงจะใช้กระบวนการที่เรียกว่า trilateration หรือจุดตัดของวงกลม 3 วง โดยแต่ละวงคือรัศมีหาพิกัดของดาวเทียมแต่ละดวง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมบอกว่า ผมอยู่ห่างจากกรุงเทพ 100 กิโลเมตร จากข้อมูลดาวเทียมดวงแรกก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะผมอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในรัศมีวงกลม 100 กิโลเมตรนี้ ต่อมาดาวเทียมดวงที่ 2 ซึ่งโคจรอยู่แถวแถวโคราชบอกว่า ผมอยู่ห่างจากโคราช 150 กิโลเมตร ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากขึ้นครับ เพราะจะรู้ว่าผมอยู่ทิศเดียวกับทางไปโคราช ตรงบริเวณที่รัศมี 2 วงนั้นตัดกัน คือห่างจากกรุงเทพ 100 กิโลเมตร และห่างจากโคราช 150 กิโลเมตร แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าอยู่ตรงไหน ดาวเทียมดวงที่ 3 ซึ่งโคจรอยู่แถวแถวลพบุรี ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่า ผมอยู่ห่างจากลพบุรี 60 กิโลเมตร ตรงจุดตัดรัศมี 3 วงนี้เอง จะบอกตำแหน่งที่ชัดเจนของผมว่า ผมอยู่ตรงที่ใดที่หนึ่งในตัวเมืองสระบุรีครับ
โอ้ยนี่ไง
นี่ไงถึงแล้วเหร
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเออเออเนี่ย
อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่ใช่เนี่ย Top View Tower
Top View Tower เดี๋ยวก่อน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 
นี่มันบ้านเรานี่หว่า
นี่พี่กางแผนที่กลับบ้านพี่เองเหรอ
Did you know?
โอ้โห ไม่ยากเลยครับ หาพิกัดโดยใช้ดาวเทียม 3 ดวงช่วยกันนะครับ แต่คำถามคือบางคนใช้ GPS แล้วพาไปไหนไม่รู้หลงทาง ต้องถามท่านนี้ครับ พี่จ้อครับ สวัสดีครับพี่จ้อ
สวัสดีครับไก่ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเราจะเจอกันทุกรายการหรือเปล่านะเนี่ย
นั่นเป็นเรื่องที่ยินดีมาก ๆ เลย แต่ทีนี้ GPS
ว่าไง ครับ
ปัจจัยอะไรทำให้มันพาเราหลงทางได้ครับพี่จ้อครับ
จริงๆแล้วถ้าพูดในเวลาที่จำกัดนะครับมีอยู่ประมาณหลักๆก็จะเป็นตัวของดาวเทียมเองอย่างที่ไก่บอกเมื่อกี้นี้ดาวเทียมจะมีทั้งหมดโดยหลักๆประมาณ3ดวงแต่เดี๋ยวนี้ก็มี4ดวงแล้วนะเพื่อให้ความละเอียดมันมากขึ้นนะฮะแต่ว่าดาวเทียมเนี่ยถ้าเขาโคจรแบบมันหลุดออกจากวงโคจรไปนิดไปหน่อยนั่นก็เกิดความคลาดเคลื่อนแล้วนะในการที่จะยิงคลื่นสัญญาณมาวัดระยะหรือว่าบอกความเร็วต่างๆนั่นเรื่องหนึ่งละอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้คลื่นเนี่ยที่มันผ่านชั้นบรรยากาศมา
ครับ อืม อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มันจะมีเรื่องของประจุไฟฟ้ามีความชื้นความกดดันบรรยากาศคลื่นมันก็แบบบิดได้เล็กน้อยเล็กน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือเกิดจากความคลาดเคลื่อนทั้งนั้น
อ๋อ เพี้ยนได้บ้าง
เพี้ยนได้บ้างใช่
แล้วทีนี้ นอกจากเอา GPS มาใช้นำทางแบบนี้แล้วพี่จ้อเอาไปใช้อย่างอื่นได้บ้างไหม
ครับ GPS นี่แต่ก่อนเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการบอกตำแหน่งนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่อย่างที่เราคุ้นเคย
ครับ อ่าฮะ
นะเรื่องของการที่จะ ทำการค้าการขายการที่จะทำแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วทำให้ไก่ไปร้านนี้สะดวกขึ้น
อ๋อเออใช่
มีโบนัสเป็นทอฟฟี่มาปิ้งปังปิ้งปัง
GPS ที่เราใช้ทางมือถืออะ
ครับ
กับตัวที่ซื้อแยกออกมาแล้วไปติดตั้งในรถยนต์ คือผมรู้สึกว่าไอ้ตัวติดตั้งมันน่าจะ work กว่ามันเปรียบเทียบกันได้ไหมพี่จ้อ
ครับ จริง ๆ ต้องบอกว่าตัวที่ติดในรถเนี่ยหรือ in vehicle unit เนี่ย IVU เนี่ยมันก็โอเคนะ มันก็โอเค แต่ว่าสำหรับมือถือเนี่ยก็โอเคไม่แพ้กัน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าไอราคาค่างวดของตัวรับเนี่ย
งบ
งบนั่นแหละ <laughs> มันแพงเปล่าเพราะว่าประมวลการประมวลผลอะไรต่างๆ มันขึ้นอยู่กับตัวรับถูกไหมตัวประมวลผลของตัว GPS เนี่ยถ้าหากว่าราคามันสูงก็แน่นอนมันก็อาจจะประมวลดีขึ้น แต่ว่าถ้าหากว่า ตัวต่อตัวในราคาที่ใกล้เคียงกัน พี่จ้อให้ผลความคลาดเคลื่อนที่ไม่ต่างกันมาก
เอาแล้วแต่งบแล้วกัน
แล้วแต่งบ
แต่ความคลาดเคลื่อนไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่
ไหมครับ
ใช่
ชัดเจนมากวันนี้เดี๋ยวให้พี่จ้อไปรายงานจราจรต่อนะครับ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่จ้อเท่านี้แล้ว สวัสดีครับพี่จ้อ
เอาไล่เลยนะครับ ขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไก่
คุณผู้ชมครับ จากพี่จ้อนะครับ เรามาต่อกันที่พี่นิ่มกันบ้างครับคุณผู้ชม อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกคือพี่นิ่มเนี่ยไปซื้อน้ำผึ้งมาขวดหนึ่งใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเก็บไว้นานๆ กลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วมันสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ มันจะยังรับประทานได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นลองไปดูความเห็นของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านกับเรื่องนี้กันก่อนครับ
คุณยายทานน้ำผึ้งไหมครับ
ทานชอบด้วย
รู้จักสิ
ทำมาจากเกสรดอกไม้
ที่ว่าตัวผึ้ง แม่ผึ้งนี่ไปหาน้ำหวานมาใส่รัง
พี่รู้ไหมว่าน้ำผึ้งเนี่ย สามารถอยู่ได้ถึง 3,000 ปี
อ๋อ อันนี้ไม่ทราบครับ
ไม่จริงมั้งพี่โกหกผมหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า
รู้สิ รู้ดีกว่าคนอีก
แต่ทำไมที่เราซื้อมาไว้ทำไมมันดำอ่ะ
มาจะเก็บขวดนี้ไว้รับประทานต่อดีหรือเปล่าเนี่ยคงต้องให้พี่นิ่มไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับ ไปดูกันครับ ว่าสุดท้ายพวกเราจะเอายังไงกันดีกับน้ำผึ้งขวดนี้ครับ
คุณผู้ชมคะกรุณาเขาให้น้ำผึ้งนิ่มมากระปุกนึงค่ะ หรือว่าขวดนึงเนี่ย แล้วเขาบอกว่าขวดเนี้ยให้นิ่มใช้ไปเลยจนกระทั่งแก่ <laughs> จะใช้ทานจะใช้ทา หรือจะใช้ดื่มอะไรก็ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่มีวันหมดอายุ คือใช้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ จริงหรือเปล่าคะคุณผู้ชมที่น้ำผึ้งเนี่ยจะไม่เสียแล้วก็ไม่หมดอายุ อะไรคะทำให้น้ำผึ้งมีความเป็นอมตะ เดี๋ยวเรากลับมาหาคำตอบกันนะคะใน Did you know คุณรู้หรือไม่ค่ะ
Did you know?
ทราบหรือไม่คะว่า นักโบราณคดีเคยค้นพบน้ำผึ้งในสุสานอียิปต์อายุหลายพันปี มันยังมีสภาพปกติดี แล้วก็ยังกินได้อยู่ เรามาดูความลับอันน่ามหัศจรรย์ของมันดีกว่าค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนที่ผึ้งเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ ผึ้งจะกลืนน้ำหวานเข้าไป ซึ่งน้ำหวานที่มันกลืนลงไป จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ประมาณ 60-80%
4 3 2
อาหารทุกชนิดนะคะ รวมถึงอาหารแห้ง แบบนี้ด้วยนะคะ จะมีน้ำและความชื้นเป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะ ซึ่งตัวนี้แหละค่ะ จะทำให้อาหารเสียง่าย และจุลินทรีย์ประเภทแบคทีเรีย เชื้อรา หรือว่ายีสต์นะคะ จะใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปทำให้เกิดการเจริญเติบโต นั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้อาหารเสียนะคะ อย่างไรก็ตาม ผึ้งมีวิธีการขจัดน้ำออกจากน้ำหวานของมัน นั่นก็คือมันจะขยับปีกไปมา ในระหว่างการผลิตน้ำหวาน การขยับปีกจะทำให้น้ำระเหยออกไปจนเกือบหมด นอกจากการกำจัดน้ำออกจากน้ำหวานแล้ว ในท้องของผึ้งยังมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่ากลูโคสออกซิเดส เมื่อผึ้งกลับไปที่รังและสำรอกเอาน้ำหวานออกมาทางปาก เจ้าเอนไซม์ตัวนี้จะเข้าไปผสมรวมกับน้ำผึ้ง ซึ่งทำให้เกิดผลผลิต 2 อย่าง คือ gluconic acid และไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ และการที่น้ำผึ้งมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่น้อยมาก รวมถึงมีไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ทำให้แบคทีเรียและจุลินทรีย์ไม่สามารถเติบโตอยู่ได้ น้ำผึ้งก็เลยไม่เสียง่ายนั่นเองค่ะ นอกจากจะนำมารับประทานแล้ว แต่ก่อนนะคะ เรายังใช้น้ำผึ้งในการรักษาแผล เช่นแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก และลดอาการบวม เนื่องจากน้ำผึ้งมีความเข้มข้นสูง และแบคทีเรียไม่สามารถเติบโตอยู่ได้ มันจึงช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ สิ่งที่ทำให้น้ำผึ้งอยู่ได้นานโดยไม่เสีย คือการที่มันมีความชื้นต่ำ เพราะมีน้ำอยู่น้อย การเก็บน้ำผึ้งจึงต้องทำอย่างถูกวิธี และวิธีที่ว่านั้นก็ง่ายมาก การเก็บน้ำผึ้งต้องเก็บมันไว้ในขวดที่ปิดสนิท เพื่อที่ว่าความชื้นจะไม่สามารถเข้าไปได้ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเก็บน้ำผึ้งได้นานเท่านานเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีประโยชน์กับเรานะคะ แต่ว่าข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ควรจะให้น้ำผึ้งกับเด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่า 1 ขวบค่ะ เพราะว่าในน้ำผึ้งนั้นยังจะมีเชื้อแบคทีเรียโบทูลินัมนะคะ ซึ่งไม่ปลอดภัยกับทารกค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาเจอพี่นาในช่วง Health and Beauty นะครับ คุณผู้ชมครับ เรามีแผนแกล้งพี่นาด้วย เดี๋ยวกลับมาดูครับ มาถึงช่วง Health and Beauty แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พี่นาไปถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับ พอไปถึงปุ๊บ เจ้าสี่ขาตัวน้อยจัสมินกับจัสเปอร์วิ่งมาเลยครับ เอาจมูกฟุตฟิตฟุตฟิตไซส์พี่นาใหญ่เลยดูรักกันมากนะครับ เกิดคำถามขึ้นทันทีครับ เอ๊ะ เจ้าพวกสุนัขพวกนี้เนี่ยจำคนได้ยังไงครับ หรือว่าพี่นากลิ่นตัวแรงเอาลองไปหาคำตอบกันครับ
Hey, Jasmine. No. Come here, love. สวัสดีจ้ะเจี๊ยบสวัสดีจ้ะฮัลโหลพี่หนู
Thank you
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
สวัสดีน้องจัสมิน
ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องจัสมินจำพี่หนูนาได้หรือเปล่า
Remember me, right? จำได้ไหม เออ ไม่เจอกันตั้งปีหนึ่งยังจำได้เนาะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอะเจี๊ยบรู้ปะ
ไม่แน่ใจ
ทำไมหมาถึงจำแบบคนจำกลิ่นอะไรได้
ค่ะ พี่หนูนารู้หรือเปล่า
ไม่รู้เหรอ สุนัขมีจมูกอันแสนวิเศษ สามารถดมกลิ่นได้อย่างยอดเยี่ยม มันก็เลยถูกนำมาใช้เพื่องานด้านความปลอดภัย เช่น ดมกลิ่นหาตัวผู้ร้าย ตรวจหาสารเคมีหรือว่าตรวจหาวัตถุระเบิด จมูกสุนัขมีความพิเศษยังไงคะ สุนัขส่วนใหญ่มีโพรงจมูกยาวและรูจมูกค่อนข้างใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะพันธุ์บีเกอร์ ลาบราดอร์ หรือเยอรมันเชฟเฟิร์ด สุนัขพันธุ์พวกนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักดมกลิ่นขั้นเทพ โพรงจมูกที่ยาวทำให้มันสามารถสูดอากาศและความร้อนเข้าไปได้เป็นจำนวนมากในการสูดหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นโมเลกุลของกลิ่นจะถูกส่งไปที่เซลล์ประสาทสัมผัสที่มีอยู่มากมาย เซลล์ประสาทสัมผัสเหล่านี้จะส่งสัญญาณต่อไปที่สมอง สมองก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์กลิ่น ส่วนของสมองที่ทำหน้าที่วิเคราะห์กลิ่นของสุนัขมีพื้นที่มากกว่าของมนุษย์ถึง 10 เท่าค่ะ นักวิทยาศาสตร์พบด้วยค่ะว่า รูปทรงของโพรงจมูกมีส่วนทำให้การดูดอากาศของท่อเล็กๆจำนวนมากเป็นไปได้อย่างไหลลื่น ซึ่งท่อเล็กๆเหล่านี้มีเซลล์ประสาทสัมผัสนับล้านล้านเซลล์ ทำหน้าที่ดูดซับโมเลกุลกลิ่นได้อย่างละเอียด เซลล์ประสาทสัมผัสที่มากมายขนาดนี้ทำให้สุนัขสามารถแยกความละเอียดของกลิ่นได้ถึง 3 ล้านส่วน แปลว่าขณะที่เราได้กลิ่นอาหารและบอกได้ว่าเป็นกลิ่นสปาเกตตี้ แต่สุนัขเขาจะรู้ละเอียดกว่านั้นค่ะว่าสปาเกตตี้ปรุงจากอะไรบ้าง แถมบอกได้ด้วยนะคะว่าใบ bay leaf ที่อยู่ในนั้นก็มีกลิ่นอ่อนและแรงไม่เท่ากัน เพราะเหตุนี้เอง ความพยายามซุกซ่อนยาเสพติดในกล่องกาแฟ กล่องผลไม้ หรือว่ายาสมุนไพร อาจจะซ่อนจากตำรวจได้ แต่ว่ารอดจากจมูกสุนัขยากค่ะ ตกลงที่จำป้านาได้เนี่ย เพราะว่าโพรงจมูกมีความพิเศษใช่ไหมเจสมินเจสเปอร์
อย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมครับโพรงจมูกของสุนัขยาวกว่าคน ก็เลยทำให้มันจดจำกลิ่นได้ดีกว่านั่นเองนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วว่าสุนัขกับยาเสพติดทำงานกันยังไงตามหายังไง ทีนี้เราลองดูวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันบ้างนะครับตามหาตัวคนร้ายจากกลิ่น พวกมันจะทำยังไง วันนี้มาร่วมรายการกับผมเลยครับที่เห็นนี่คือเจ้าโชคดี ผมยังกลัวๆกล้าๆอยู่เลยนะครับแต่คุณผู้ชมฮะมีหลักฐานชิ้นสำคัญของคนร้ายครับ รองเท้ากรุณาบัวคำศรีครับเดี๋ยวจะดูว่าเจ้าโชคดีจะไปหาพี่กรุณาเจอหรือเปล่าต้องรบกวนพี่ผู้ควบคุมสุนัขแล้วนะฮะจัดการเลยครับ เอา อันนี้คือวิธีการดมกลิ่นใช่ไหม รองเท้าพี่นาพังแล้วครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาละ
ปล่อย
ทีนี้จะให้เจ้าโชคดีไปตามหาพี่นาดูกันซิว่าจะเจอหรือเปล่าครับเชิญเลยครับ
ไปหาไป
ดีมากดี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  ทำไมรองเท้าอีกข้างหนึ่งไปไหนอะ โชคดี รองเท้าอีกข้างหนึ่งไปไหน
Did you know?
โอ้โห เยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้ครับขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการเลยนะครับร่วมรายการกับผมครับท่านแรกพันตำรวจโทชัดชัยเศรษฐีพันล้านนะครับท่านเป็นรองผู้กำกับการสุนัขและม้าตำรวจครับสวัสดีครับท่านรองครับ และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมมา2ตัวเลยนะครับมาพร้อมกับผู้บังคับสุนัขครับท่านแรกก็คือพี่ธนาศักดิ์บุญพึ่งนะครับสวัสดีครับพี่ธนาศักดิ์ครับและก็พี่ประยุทธ์ซื่อตรงนะครับสวัสดีครับ2ตัวนี้ก็จะมีเจ้าโชคดีที่ทำหน้าที่ไปเมื่อสักครู่นี้กับตัวนี้ที่เพิ่งมาคือเจ้าชอปเปอร์นะครับเอาละแนะนำอย่างเป็นทางการแล้วถามท่านรองก่อนเลยครับ2ตัวนี้ต่างสายพันธุ์กันนี่มันมีพันธุ์อะไรบ้างคะเนี่ย
ตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์
ครับผม
นะครับแล้วส่วนนี้เป็นมารินอยครับ
คือต้องเฉพาะ2สายพันธุ์นี้หรือเปล่าถึงจะมาฝึกเป็นสุนัขตำรวจแบบนี้ได้
ที่กองกำกับการสุนัขตำรวจนะครับเราจะใช้อยู่2สายพันธุ์คือ ลาบราดอร์แล้วก็เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับแต่ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับสายพันธุ์มารินอยเนี่ยมันจะเล้อตื่นตัวตลอดสังเกตว่าเวลาเขาจะตื่นตัวทำงาน
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ เหมือนจะ เต้นเต้นอยู่ตลอดเลยนะฮะ
ครับ ครับแรงขับสูงครับตอนนี้กำลังพิจารณาสายพันธุ์มารินอยครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยตอนนี้มี3สายพันธุ์ละ
ถูกต้องครับ
ของประเทศไทยที่เราฝึกอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมครับ
ผมสงสัยว่ามันต้องใช้เวลาฝึกนานไหมฮะถึงทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้
สุนัขเราจะต้องแบ่งออกเป็น2คลาส
ครับ
คลาสแรกก็คือเชื่อฟังคำสั่ง
ครับ
นะครับก็ประมาณสัก3 เดือนแล้วหลังจากเชื่อฟังคำสั่ง เสร็จแล้วเราถึงจะ คัดเลือกในขั้นสูงต่อไปเช่นสุนัขอาจจะดมหายาเสพติด
อืม
นะครับหรือว่า สะกดรอยติดตามคนร้ายดมวัตถุระเบิดพิสูจน์กลิ่นของกลางในคดีอาญาก็แยกออกไปครับ
อ๋อเหมือนคนเราก็เรียนประถมมัธยมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่
เริ่มต้นคือทุกตัวต้องเรียนฟังคำสั่งให้ได้ก่อน
ถูกต้องครับ
3 เดือนนี่ต้องเอาให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
พอได้ปุ๊บทีนี้เอาละแยกสายกันไปใครจะไปฝึกยาเสพติดจะไปฝึกตามหาตัวคนร้ายอ๋ออย่างนี้นี่เอง
แยกถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับตอนนี้อายุของชอปเปอร์ก็ประมาณ5ปี5ปีกว่าๆราวๆนี้ครับ
อื มครับเอาละใช้เวลาฝึกเสร็จไปสอบตามยศของเขาใช่ไหมฮะใช้เวลาหน่อยแล้วก็ปลดประจำการใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับ
คำถามคือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้แหมอยากให้หมาที่บ้านกลายเป็นสุนัขตำรวจอยากจะเอามาฝึกอยากจะเอามาร่วม อย่างนี้ได้ไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับสุนัขทุกตัวเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากสุนัขแต่ละตัวเนี่ยจะมีขีดความสามารถที่แตกต่างกัน
อ๋อ
นะครับก็คือ
อืม
เชื่อฟังคำสั่งเนี่ยได้หมดทุกตัว
ครับ
นะครับ หนึ่งจะมีการทดสอบเรื่องจิตประสาท
อือหือ
นะครับแล้วก็ความไวต่อสิ่งเร้า
โอ้โห
นะครับที่สังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ย เจ้าโชคดีเนี่ยเขาจะ
ครับ
alert เพราะว่าเขาจะดูจากสิ่งเร้าก็คือลูกบอล หรือกระป๋องพลาสติกหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับเราคัดเลือกสุนัขเนี่ยคัดเลือกจากพฤติกรรมของสัตว์ป่าก็คือของสุนัข
อ๋ออื
นะครับจะต้องเป็นสุนัขที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง
ม
นะครับไม่
อืม
เอะอะโวยวายหรือกระตือร้นจนมากจนทำให้
เดี๋ยวระเบิดมันระเบิดได้อ๋อ
ถูกต้องครับก็จะต้องมีสมาธิครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองนะเอ๊ะเพศเหรอครับต้องเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
ครับ ส่วนใหญ่ที่กองกับเราจะใช้ตัวผู้อย่างเดียวครับ
ตัวผู้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะว่าเนื่องจาก ถ้ามีเพศเมียถ้าเวลาตัวเมียมีฮีทปุ๊บป่วน
โอ้เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเป็นเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
สุนัขตำรวจตรีโทเอกยุ่งเลยใช่ไหมฮะ
ป่วนครับ ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้กลับไปนิดนึงว่าสรุปว่า ถ้าจะเอาเข้ามาฝึก
ครับ
ก็จะต้องผ่านการสอบ
ผ่านการประเมินก่อนเบื้องต้นว่า
ทดสอบ อืม
สุนัขประเภทนี้เขาได้ไหมเขาไวต่อสิ่งเร้าไหมบางครั้งเนี่ยเราเอาสิ่งเร้ามาล่อเขานะครับปรากฏว่าเขาก็นิ่งไม่สนใจตัวนี้ก็คงไม่ได้
ครับ ครับ ฝึกไม่ได้
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่อย่างนี้มีเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะคอร์สพิเศษ
ครับ
สอน ให้กับคนที่สนใจอยากจะเอาสุนัขตัวเองมาฝึกอย่างนี้มีไหมครับหรือไม่มีเลยอันนี้ฝึกเพื่อเป็นสุนัขตำรวจอย่างเดียว
คือจริงๆเราฝึกเพื่อเป็นสุนัขตำรวจอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าเวลานอกเวลาราชการเนี่ยครับก็อาจจะ
ครับ
ติดต่อกับครูฝึกอะไรพวกนี้นอกรอบก็แล้วแต่ครับ
อ๋อครูฝึกหรือว่าพี่บังคับสุนัขก็อาจจะสามารถไปสอนนอกรอบได้อ๋อ
ครับ ครับเวลานอกเวลาราชการ
นอกเวลาราชการได้อาชีพเสริมคุณผู้ชมอาชีพเสริมได้นะครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ
ว่าวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชม Quiz You Know นะครับคำถามเพื่อชิงรางวัลเจ้าแก้วใบนี้สวยมาก ๆ เลย มีแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูกต้องครับคำถามก็คือต้องใช้ดาวเทียมกี่ดวงครับในการหาพิกัด GPS นะครับ choice ที่ 1 1 ดวง choice ที่ 2 2 ดวง choice ที่ 3 3 ดวงครับไม่ยากเลยนะครับส่งคำตอบมาที่อีเมลทางด้านล่างนี้ครับคุณผู้ชม didyouknow@alkalink.com นะครับเพียงหนึ่งท่านได้รับแก้วจากใจทีมงานของเราส่งกลับไปให้แต่ว่าอย่าลืมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เราได้ติดต่อกลับไปด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีช่องทางการพูดคุยกันด้วยนะครับทั้ง Facebook Twitter รวมไปถึงดูรายการย้อนหลังทาง YouTube ได้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Did You Know Show วันนี้ผมไก่ภาสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รู้หรือไม่ในอวกาศมีเสียงรู้หรือไม่ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know คุณรู้ไหม